เจอกันเย็นนี้นะคะ
ท่านกัสยาภรณ์เทียว ทีมสหวิชาชีพระดับตำบลทั้ง 13 ตำบลของอำเภอแม่แตง และทีมจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน วันนี้ก็จะมีจากเทศบาลตำบลสันปูเลยมาร่วมด้วยนะคะ ดิฉันสุภาพรอินทมาผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาการศึกษา ในนามของคณะทำงาน ขอขอบพระคุณท่านรองศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การติดตามการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนรายกรณีอำเภอแม่แตงจากสภาพปัญหาทั้ง 4 ด้าน ความต้องการการช่วยเหลือรายบุคคล การจัดทำแผนการช่วยเหลือรายกรณี ประการที่ 2 เพื่อสรุปปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะ การบริหารจัดการการขับเคลื่อนการดำเนินงาน และประการที่ 3 เพื่อคัดเลือกเบสระดับตำบล Zero Dropout โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยทีมสหวิชาชีพตำบลจาก 13 ตำบลของอำเภอแม่แตง ทั้งด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และด้านการศึกษาตำบลละ 4 ท่าน รวม 52 ท่าน พร้อมด้วยทีมสังเกตการณ์จากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วินจำนวน 4 ท่าน และได้มีทีมของเทศบาลตำบลสันปูเลย และได้เชิญทีมสหวิชาชีพระดับจังหวัดเชียงใหม่
เรียนท่านผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาการศึกษา ผู้แทนสหวิชาชีพตำบลทั้ง 13 ตำบลในอำเภอแม่แตงนะคะ และทีมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน ดิฉันรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิด ในงานการประชุมปฏิบัติการการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนอำเภอแม่แตงในวันนี้นะคะ ที่เราพูดกันว่า Mae Tang Sandbox นะคะ ซึ่งท่านเป็นตัวอย่างนะคะที่จะเป็น นำไปสู่การขยายผลอีกหลายตำบลนะคะ รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่การประชุมในวันนี้เป็นส่วนสำคัญนะคะที่จะขับเคลื่อนนโยบายเสริมโอกาสความมั่นคงนะคะ เป็นการช่วยเหลือที่เป็นอย่างรอบด้านทุกมิตินะคะ การทำงานในวันนี้จะเกิดมรรคเกิดผล กับเด็กและเยาวชนของเราในโอกาสต่อไปนะคะ จะทำให้เด็กมีทักษะในการ ในเรื่องของวิชาชีพในการทำงานนะคะ ที่จะทำให้เติบโตเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวชุมชน แล้วก็จะพัฒนาการศึกษาของจังหวัดเชียงใหม่ให้ยั่งยืนต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะสหวิชาชีพทั้ง 13 ตำบลนะคะ การขับเคลื่อนนโยบายขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ริม ผู้แทนหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่ให้ความร่วมมือ ให้ความสำคัญในการให้โอกาสและก็ร่วมพัฒนาเด็กและเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบใช้โอกาสในวันนี้นะคะ ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ เพื่อให้ Mae Tang Sandbox ของเรานะคะ เป็นตัวอย่างเป็นพื้นที่ต้นแบบที่จะนำไปสู่การส่งเสริมเด็กในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งจังหวัดนะคะวันนี้นะคะประสบผลสำเร็จ ต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
นั่นแปลว่าเราทุกคนมีส่วนร่วมได้ เปิดใจร่วมค้นหาและมองเห็น ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในสภาพปัญหาแบบใดด้วยความเข้าใจ เพราะเราเชื่อว่าไม่ว่าใครก็สร้างพื้นที่ปลอดภัยทางการเรียนรู้และสร้างโอกาสทางการศึกษาได้ ป้าเบียขอสวมบทครูมือใหม่ พี่อ้อยเปิดบ้านท้ายซอยเป็นมุมหนังสือแสนสนุก เฮียต๋อมกูรูเรื่องรถขอเปิดอู่เทรนเด็กฝึกข้างบ้าน เถ้าแก่สนาเปิดโรงงานรับเด็กใหม่สอนให้เองกับมือ พี่หมีเปิดฟาร์มไก่อินทรีย์รับลูกศิษย์แบบไม่คิดค่าสอน น้าไพลินเปิดครัวเชฟมือทองบอกทุกสูตรไม่มีหวง พวกเราทำได้ สร้างชุมชน Zero Dropout ที่จะไม่มีเด็กคนไหนหลุดออกจากระบบการศึกษา ถึงเวลาลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน